สวัสดีค่ะทีมงานเกม9yin นะคะวันนี้นะคะทีมงานก็อยู่กับหอดาราพาวนะคะแล้วก็วันนี้อยากจะมาลองเล่นสำนักอะค่ะคือมันจะเป็นกิจกรรมของสำนักใช่ไหมคะก็คือ อันนี้เป็นกิจกรรมประจำวันนะคะนั่งสมาธิตกปลาคือแบบว่าพออ่านแล้วรู้สึกว่า มันน่าจะชิลๆนะอะไรอย่างเงี้ยสามารถทำได้ทุกวัน เรามาลองดูกันนะคะว่ามัน นั่งสมาธิตกปลาคืออะไร <laughs> โอเคไปที่จุดริมน้ำนะสงบจิตใจทำความเข้าใจ อยากรู้ด้วยแหละว่าแบบมันทำเราได้อะไรไง อ๋อคืออันนี้เหรอ ใช่ปะจุดตกปลา ไม่หยุดวิ่งด้วยนะต้องหยุดเอง ข้าต้องเข้าใกล้อีกสักหน่อย เอาอะตกปลาจริง แล้วยังไงอะตกเฉยๆไม่มีให้เราเย่อปลาเหรอ อ๋อมีจุดตกปลาเต็มไปหมดเลยนะคะ ง่ายๆได้ประโยชน์อย่างนี้เลยเหรอ อันนี้จะเป็นได้ป้ายหอดาราพาวนะคะก็คือเอาไปแลกวรยุทธ์และกำลังภายในจริงๆถ้ามันทำง่ายก็ควรจะมาทำทุกวันนะคะแต่ว่าเดี๋ยวเรารอดูก่อนว่า มันจะแบบว่ามีอะไรพลิกโผให้เราไหมนะคะ อุ้ยจริงๆเกมนี้แต่ละวันนี่คือต้องทำอะไรเยอะเนาะเพราะว่าแบบเราต้องทำ quest รายวันเพื่อแบบ เพื่อจะเอาของไปแลก item อะไรอย่างเงี้ย เนี่ยเสร็จแล้ว อุ้ยแป๊บเดียวเอง คุณพอจะมีเวลา1-5 นาทีต่อวันไหมคะสำหรับการทำ quest ประจำวัน นี่ไงส่งได้เลย อ๋อแล้วก็จะได้มาเป็นถุงนะคะนี่ถุงนี้ ห่อรางวัลนั่งสมาธิตกปลาก็จะได้รับป้ายหอดาราพาว เอาไว้แลก ส่วนวิธีแรกนะคะให้กด J นะคะกด J ขึ้นมาเนี่ยกด J นะคะเพื่อเปิดเขาเรียกว่าอะไรอะ interface ของสำนักนะคะแล้วเรามาที่เติบโตสำนักมาที่สำนักกำลังภายในนะคะอีเฟิงฉินก็คือจะมีพวกพิกัดพวกอะไรบอกเอาไว้เนาะแล้วเราก็กดแลกนะคะถ้าเกิดว่าเป็นลูกศิษย์ VIP จะได้รับสิทธิพิเศษในการแลกด้วยนะคะคิดว่าน่าจะใช้ของลดลงเนาะ อันอย่างเงี้ยอันนี้คือก็คือจะใช้ป้ายดาราพาว4อันนะคะในการแลกแต่ว่าเดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าถ้าเราเป็น VIP จะเกิดอะไรขึ้นแลกอันแรกแล้วกันจับง่ายดี <laughs> โอเคใช้4อันนะเดี๋ยวเราลองไปเปิด VIP กัน ว่าจะใช้เท่าไหร่ โอเคค่ะ เปิดใช้งาน VIP เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะ นี่ก็มีขึ้นเรียบร้อย เรามาดูกันว่า เห็นไหมคะว่าถ้าเกิดเป็น VIP ปุ๊บ ไอตัวไอเทมที่เราใช้แลกเนี่ยจะลดลงถึงครึ่งหนึ่งเลยนะคะ เพราะฉะนั้นการเป็น VIP เนี่ยยังไงก็ดีกว่าอยู่แล้วสำหรับการแลกของแบบนี้เนาะสำหรับผู้เล่นคนไหนนะคะที่เป็นศิษย์สำนักหอดาราพราวนะก็สละเวลามาทำตรงนี้ด้วยนะคะ เพราะว่าไอเทมตรงนี้เราก็สามารถใช้แลกพวก skill กำลังภายในสำนักอะไรได้เนาะโอเค เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะว่าสำหรับสำนักนี้นะคะจะมีอะไรมีกิจกรรมอะไรให้ทำอีกเนาะเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะวันนี้ทีมงานลาไปก่อนสวัสดีนะคะ